ปี สองพันสิบสอง ไม่ทำงานนะครับ ฟิวส์ขาดครับ เดี๋ยวจะพาดู ปัญหาของเรื่อง ฟิวส์รถ altis นะครับ ใส่ไป สามสี่ รอบแล้วก็ยังขาดเหมือนเดิมนะครับ รถ altis ปี สองพันสิบสอง นะครับ เป็นแท็กซี่ครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไป ดูวิธีเปลี่ยนฟิวส์นะครับ ก่อนจะเข้าไปเปลี่ยนฟิวส์ต้องถอดไอ้ตัวเก็บของออกก่อนนะครับ ถอดง่ายๆครับ ดึงออกมาเลย ก็จะออกง่ายๆอย่างนี้เลยครับ ไป เดี๋ยวเข้าไปดูกล่องฟิวส์ข้างในนะครับ ฝากล่องฟิวส์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ฝาตรงนี้เป็นฝาปิดกล่องฟิวส์นะครับ กล่องฟิวส์จะอยู่ข้างล่างนะครับ ตรงห้องผู้โดยสารนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกล่องฟิวส์อยู่ข้างล่างกันเลยนะครับ นี่ครับกล่องฟิวส์ครับ กล่องฟิวส์อยู่ข้างล่างนะครับ ให้สังเกตนะครับ แถวนี้นะครับ มันจะอยู่ประมาณตัวที่เก้าครับเนี่ย มันชอบขาดครับ ตัวนี้ก็ขาดนะครับ ให้ถอด ถ้าไม่ถ้าสงสัยก็ถอดทีละตัวทีละตัวได้นะครับ ถอดออกมาเช็คดูครับ มันมันเป็นฟิวส์ blower แอร์นะครับ ตรงนี้ครับ มันจะไม่ทำงานครับ นี่ blower แอร์อยู่ตรงนี้ครับ ที่เป็นพัดลมแอร์นะครับ เขาเรียก blower แอร์อะไรนี่แหละ แล้วทีนี้พอเราใส่ฟิวส์ไปแล้ว มันก็ขาดอีก แสดงว่ามันช็อตครับ เวลาเราเข้าเกียร์ถอยแล้วมันขาดครับ รถ altis ปีเก่าๆมันชอบเป็นครับ เราต้องไปถอดขั้วตรง ที่ตรงเกียร์นะครับ ตรงเกียร์ออกครับ ตัวเกียร์ออกครับ แล้วมันจะหายครับ แต่ว่าไฟถอยจะไม่ออกนะครับ เราแก้ปัญหาชั่วคราวไปก่อนครับ เราก็จะเดินมาห้องเครื่องนะครับ ตรงกล่อง ควบคุมเกียร์ถอยนะครับ ที่ว่ามันช็อตนะครับ มันจะอยู่ข้างตรงตรงเกียร์ตรงนั้นนะครับ มองเข้าไปลึกๆนะครับ มันจะมี ขั้วอยู่ครับ อันนี้ผมถอดออกแล้วนะครับ นะครับ มันจะเป็นจุดนี้แหละครับ ที่ว่าปลั๊กปลั๊กที่ว่า มันช็อตนะครับ ที่ว่าเป็นกล่องควบคุมนะครับ ถอดออกมาแล้วผมก็เลยมามัดไว้ตรงนี้ครับ เราถอดออกได้เลยนะครับ ถอดออกแล้วมันก็จะไม่ช็อตครับ แล้วก็จะวิ่งได้ปกติครับ